ยายอยู่บ้านก่อคะ
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาจากเทศบาลค่ะ
จ้า โชคโชคไปรับเออ
กินข้าวไงก็อย่างเนาะ
เอออย่างนี้ผักผักกาดดองก่ะ
อ๋อ
จ้า
ขออนุญาตมาเยี่ยมยายหน่อยค่ะ
จ้า
จ้า
ยายน้องขอบัตรประชาชนเองค่ะ
บ้านอย่างนั้น
บัตรประจำตัวจ้ะ
บ้าน
เอาข้อมูลของยาย
อยู่ไหนอ่ะ
ขอข้อมูลหน่อยหนึ่งเนาะ
เจ๊ถุงโทรศัพท์อยู่ในตู้มัน
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออ ยายจ๋ากินข้าวกันยัง
เป็น
ตู้น้องเนี่ย ผักกาดดองก็น้อง
อืมจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน้าตรงหน่อยนะยายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เปิดแมสให้น้อยหนึ่งค่ะ
จ้า
เออเปิดหน้ากากนิดหนึ่งค่ะเออบ่เป็นยังค่ะบ่เป็นยัง
เปิดถ้าเปิด
จ้ะ
น้องเขาบอกว่าเอาบัตรน้องเขาก่อนก็ได้เพราะว่าไม่จะถ่ายใกล้
อืม เออ
เขาบอกน้องเขา
อะไร
ไม่ต้องถ่ายใกล้
กินข้าวลำกอ
อืมล้ำ
นอนรับดีกอ
รับแต่บอกใครตัวใด
อืม
เรื่องรับได้รับยาก
เออเออ มืออย่างนี้เนาะปวดกอ
ไม่ปวดแขนนี่จังเลยนะเออปวด
ปวดแขนปวดแขนข้างซ้าย
ข้างซ้ายยกบอกขึ้นแล้วนี่
อ๋อยกขึ้นยกยกไวขึ้นนะ
อีตึงข้างนี่มันบอกไขมาแล้วล่ะ
เออ เออ เอออ่ะลง
ข้างซ้ายนี่
ยายคะยายมีโรคประจำตัวอย่างดีคะ
เออ
ความดันไขมัน
ความดันไขมัน
นี่ปวดไหล่เนาะ
นี่ปวดหลายครั้งเนี่ยข้างนี้ยกเรียวนี่ข้างนี้เต็ดี
อืม ยายจ๋า
ข้างนี้เนาะบอกใครได้
ชกตึ๊กลองชกมาหาหนึ่งสองสามเอาปวด
เยี่ยมเลย ปวด
อืม
ปวดต้นแขนด้วย
ปวดตรงแขน
ยายยาย เวลายายไปหาหมอยายใจ ซิดอย่างคะ
ใจซิด
บัตรทองหรือว่าเบิกได้
บอกใจซิดลูกสาวบอกได้
อ๋อเบิกได้เนาะ
เออ
อืม
เออรายได้ยายก็มี
บอกได้ กับผู้สูงอยู่เนาะ
เออเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็ลูกหลานส่งมาให้เนาะจ้าจ้า
ลูกหลานส่งมาเออ จ้าจ้า
ค่ะอยู่นี่สองคนนะอยู่แต่แต่นะสองคนเหมือนกันค่ะ
สามสาม
อยู่สามคนค่ะ
สาม
สาม
คน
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 อ๋อจ้าจ้า
แฟนน้องด้วย
สามสี่ถึงหลานนะอยู่ในแต่ในทะเบียนนะ อยู่บ้านแต่สามคน
แต่ ยายบ่ได้มีบัตรพิการอะไรอย่างเนาะ
บ่มีดอก
แล้วก็ เจอเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเนาะยายเนาะกวาดบ้านทำงานบ้านออกกำลังกายได้เนาะเข้าห้องน้ำได้ทุกอย่างนะ
ได้ ได้ เออ ได้
แล้วก็แล้วก็ หลายปีสี่ห้าปีหลังถอยไปนะยายเคยเจ็บเป็นอะไรอย่างก็คะ
ก็แต่ก่อนก็ยายก็เคยผ่านิ้วในถุงน้ำดีแล้วเนาะ
อ๋อผ่านิ้วในถุงน้ำดี
เออ ผ่านิ้วในถุงน้ำดี
เออแล้วปัจจุบันนี่ก็เป็นความดันไขมันเนาะ
ความดันไขมันก็เนาะ
สองโรค
สองโรค
อืม
แต่พยายามคุมอาหารเข้าไว้
แล้ว
คุม
เนาะบ่ให้เป็นเบาหวาน
คุมหาแล้วกินยาทุกวันเนาะยาความ
เออ
จ้า
ดัน
แล้วก็แพ้ยาแพ้สารพิษอย่างก็คะบ่มีเนาะอย่างนี้
บ่เคยบ่บ่เคยแพ้ดอกอืม บ่แพ้สักอย่าง
อ่าปัจจุบันนี่หับยารักษาโรคความดันไขมันที่ไหนคะ
อนามัยนี่ขอจากขาป่ามาอนามัย
อนามัย จ้ะ
มันลำบากไป
แล้ว
จ้ะหับยาไกลดีสะดวกดี
อืมก็เลยขออนามัยนี่เอา
ค่ะ
เป็นหลายกว่าเขา
อืม
ข้างซ้ายนี่มันยกบ่ขึ้นเลยละ
อ๋อปวด อืม
ซ้ายเนาะฉีดยากันไปฉีดมาแล้วปวดนี่อะไรนี่
ปวดที่แขนเนาะ
แล้วตอนนี้ลูกสาวมาอยู่เติมก็สบายด้วยหนึ่งเนาะ
อยู่ถึงก็สบายไปทำอย่างดอก
แล้วจิ้งหรีดมาเลี้ยงแล้ว
<laughs> ไม่ได้เรื่องไม่เรื่องหรอก
อะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอออยู่ติดระหว่างอยู่เนี่ยยายมีเปลี่ยนปัญหาอย่างไรคะอย่างสมมติว่า น้ำท่วมเอ่อถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเสียงรบกวนอะไรอย่างนี้มีเดี๋ยวก็
บ่มีดอก
บ่มีเนาะ
บ่มีดอก
ไฟสว่างน้ำไหลดีเนาะ
เออ ดี
เออ
น้ำไหลไฟ
โอเคนะ
น้ำไหลไฟ
สว่างดีบ่ติดขัด
เออ
สว่าง
จ้ะ
อย่างสักอย่างนะคะ
ดีจัง เออ
อืม
ดีทุกอย่าง
ค่ะบ่ติดขัดอย่างสักอย่าง
อ๋อ
เออ
อันนี้เนาะอันจะน้องขออย่าวัดความดันให้ยายนะ
จ้าจ้าจ้า
ขออนุญาตวัดความดันก่อนนะคะ
จ้าจ้า ไปเลย
ไหนๆได้ลงเยี่ยมแล้วเนาะ
จ้า
จ้ะวัดความดัน
ไปกี่บ้านอ่ะนี่
ค่ะ
ก็วันหนึ่งก็มาสามบ้านค่ะสามบ้าน
สอง
อ๋อ ไหนมือพวกมือต้อง สั่นหน่อย
สองไม่มี รับรักษาต่อเนื่อง
วัดแก๊สหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย โอ้ดีจังเลยยาย
ไปกินยาทุกวัน
มีไอ้
อุณหภูมิในตัวแข็งแรงดี
อนุญาตวัดไข้นะคะ
อุณหไอ้ไอ้ออกซิเจนในร่างกายดีเนาะ
ค่ะ อืม วัดไข้
กินยาความดันทุกวันอันไข้สามเจ็ดจุดสองค่ะ
เท่าไหร่คะ สามเจ็ดจุดสอง
อุณหภูมิสามสิบเจ็ดจุดสอง
ค่ะอากาศมันร้อนเลยนะยายอากาศมันร้อน
มันฮ้อน อยากจะขออนุญาตนะคะ
รับยา
ขอมันสั้น จ้ะ
ร่วมจิต
ความดันหนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดโอเค ความดันกับดีบุกว่าสูงก็ได้ยาย
นั่นเนาะ กินยาทุกวันอัน
จ้ะคุมได้ยา
คุมได้ยา
มีปัญหาอะไรอย่าง
ยายไป น้ำหนักยายไปอนามัยล่าสุดนี่จังได้แต่ได้ก็
โอ้
ห้าสิบถึงก็จ้ะ
ประมาณแต่ได้ก็
ยังไม่ถึงดอกเอ๊ะ
สี่สิบห้าจ้ะ
สี่สิบห้า
ไป
สี่สิบ
สี่
คลินิก
ห้า
สี่สิบหก
ตอนนั้นนะ เออ
สิบห้าสี่สิบหกจุดเก้านี่แหละ
สี่สิบหก อืมเอาสี่สิบหกเนาะ
ไปคลินิก
อืมอืม
ความสูงในบ้านท่านจะได้เนาะร้อยหกสิบถึงก็ได้
บ่จากเลยความสูงเนาะ
ประมาณนี้นะคะ
อ่าร้อยหกสิบ
อืม
อ่ะเอาละเท่าสูงร้อยหกสิบ
เออ ยาย เอ้ยยายอะเวลาลุกเวลานั่งอย่าไปลุกเร็วเนอะ
จ้า
กลัวเป็นลมล่มเนาะเวลาทำงานบ้านออกกำลังกายทำเบาๆจ้ะ
จ้า โอ้ยลูกเลี้ยวไม่ได้ดอกลูกก็ก็กองกอย
เมา มีเมาหัวเมาอย่างเด็กก็
แต่บ่มีเมาดอก
อ๋อ
บ่เมาบ่เจ็บหัวจังสักอย่าง
อืม
มันติดโทแลนี่หรอก
ใช้เวลานิดนึงเนาะ
อืม
นวด
นอนทับก็บ่ใครได้ ทับก็เจ็บ
ค่ะ ยายก็กินข้าวได้นอนหลับดีบ่มีปัญหาสักอย่างลูกสาวมาอยู่ตัวเนาะ
กินข้าวได้เออกินข้าวได้ กินทุก กินจังละดังกินนะ
ค่ะ
นั่งกินนอนกิน
สบายใจ
นั่งกินนอนกินกินแล้วก็นอน
อ๋ออ๋อ ค่ะ
แจ้งมากับลูกเดินสี่ห้ารอบ
เออยายไปแอวเล่นบ้านหมู่เปลี่ยนวันนี้มีเด็กก็ไปก็
ออกกำลัง
บ่เคยได้ไปตั้งแต่โควิดนี่บ่ได้ไปไหนแล้วแต่ก่อนได้ไปทุกวันวันนี้
ไปไปเนาะ อ๋อเนาะกลัวเนาะ
มันเซฟตัวเองเอา
จะกลัว แจ้งมาก็เดินถนนนี่หรอก
ยายยายเขียนลงมาหาเดี๋ยวก่อนยายเขียน
จ้า
ไม่ได้เคยมาดอกมันมายาก
มาแล้ว
ตั้งแต่เปิ่นเจ็บแผล
อืม
จ้า
อยู่เนาะ
มันมา
ต่างคนก็ต่างเข้าโลกบ่ไปหากันแล้วโควิดระบาดเด
มันเดินบ่ใครนั่น ก่อแต่ไอ้หยังไปส่งมันยั่งเน่า แกงมีแกงมีหยังเอาไปส่งอะเนาะที่ก็ไปเองที่ก็ให้นาเอาไปที่ก็เดินไปเนาะ
สบายใจเนาะเอออบอุ่นใจดี
สบายแด่ สบายยามเท่า
จ้ะ
สบายยามเฒ่า
ทุกคนเนี่ยคนมากค่ะสบายยำเท่า
ใจนะคะ
ยังหนุ่มนี่ทุก
ตอนเป็นหนุ่มก็ตุ๊ก
ค่ะ
หนุ่มทุกอย่างทำไห้ทำนาหับจ้างวันละห้าบาทแต่ก่อนนะ
จ้า ส่งลูกเรียนเนาะ
แม่นแล้วส่งโรงเรียน
เออพอดี โจะลูกมีการมีงานก็เออเบาแด่
สบายบั้นปลายชีวิตแล้วแล้วแล้วเขาก็อยู่ได้อัน
บั้นปลายชีวิต นั่งกินนอนกินนะบ่เนี่ย
อันการสวดมนต์
การสวดมนต์
เออนอนมารับก็สวดมนต์เอา
สวดมนต์
อ่า
แต่บ่ดีอย่าขึ้นบนห้องพระสวดจะไปบ่ได้หรอกสวดก็ตีนอนนั่นเนาะ
อ่า ค่ะ จ้าดีค่ะอยู่ไหนก็ทำได้เนาะยาย
เออ ไม่ได้สวดหลายดอกน้องนั่งเมื่อบ่ได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนาะ
ค่ะโอ้สุดยอดแล้ว
สิบทิศแปดทิศแล้วเนาะ
ค่ะ
เอา
ดี
เอาก่อนเนาะ
ดีที่สุดแล้วค่ะ
นั่งเมื่อบ่ได้หลังก็โอ้
ค่ะ
เจ็บแอวมันตีมาหาหลังเพแน่นหลังเพ
อืมจะได้
โลกคนแก่เนาะ
อืมนี่มันยังตกรถเขา
จะอันเนี่ย
ตกมอเตอร์ไซค์เขาที่เป็นนี่นา
จ้า
เส้นเอ็นมันเสียกันเนาะ
ยุบเนาะหมอไปหมออะไรดูก็โอ้ยุบจังเลยป้ายุบจังเลยเนาะ
อืม
ค่ะ มันเป็นแล้วมันหายยาก แต่เขาก็รักษาเอา
โอ้ มันเป็นมันนี่บ่ยี่สิบกว่าปีละ
อืม
ตกรถตั้งแต่บวชก่อนวัดไอเคนบ่รู้ดู
ตายายหันเฮาดีกันนี่
หันดี
หูได้ยินดีก่อคะอ๋อแค่แต่เจ็บแขนเอ็นเนี่ย
ดี นี่แต่เนาะนี่
สบายสบายสู้สู้
บ่เป็นหยังเนาะยายเนาะ
สู้สู้ยาย
สู้สู้
สู้สู้เก่งสู้สู้เออเก่งเก่ง
เออสบาย
จ้าเก่งมากยาย
เออ
ไปตลาดได้ไปบ่ได้หรอก
ยาย เออวันนี้เขาก็ขอรบกวนยายจะอี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปบ้านอื่นใหม่เนาะยาย
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ขอขอบคุณยายนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โชคดีเนอะโชคดีทุกคนเนอะโชคดีจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณเนาะค่ะ ลุงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นจะได้เนี่ยเนาะ
อืมถูกต้องเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ๋อ เจ้านี่กินข้าวกันอย่างคะ
ครับอืม
โอ้เป็นจะได้เด่นเอามื้อนี้นั่น
แข่งขา
อืมดีมาเลย
อืมดีขึ้นมาเดแล้วโอ้
ดีขึ้นมาแล้วเนาะ
เนาะ ผอมไปหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้
นี่อ้วนมากัน
ด้านนี้อ่อนแรงเนาะ
ครับ
อ้วนมา
ตอนนี้
อ่อนแรง
เดี๋ยวน้ำหนักก็ค่อยไหว
อืม ด้านนี้ค่ะด้านซ้ายเนี่ยอ่อนแรงยกได้ก่อคะยกได้ติงใดคะ
นะครับก็ได้
ยกมาได้
ยกมาได้อ๋อ
ก็แต่งได้
อ๋อแกว่งได้อืม
ครับ
อ๋อ
แกว่งได้กำมือกำได้ก่อคะ
กำยังครับยัง
ยังยังกำมาได้
ยังครับ
แต่ขานี่กะแกว่งได้แต่ยกได้ก่อคะ
ก็ได้แต่ว่ามัน ก็ต้อง เกรงหน่อย
อ่าเก่งหน่อย
ไม่เป็นไร เป็นคนซ้าย
อืม
แต่งแบบเฉียงเนาะ
ค่ะ
ครับอย่างแต่ว่าตรงตรงหมดไม่ได้ ได้
โดนที่ดินมันจะได้
เอาข้างนี้ช้อนข้างนี้ได้ก่อนค่ะนี่
ได้
เอาเอาเอาช้อนช้อนช้อนขึ้นนะคะ ช้อนขึ้น
ได้
เออ เออ เนี่ย ช้อนขึ้นเอาก่อนไอ
ทำเองด้วยโอ้ทำเองได้
เออเก่ง เออสองทำจ้าจ้านิดนึงค่ะทำจ้าจ้าอ่ะ
เอาเบาๆเบา
อืมเออ
ผมทำประจำตรงนี้นะ
โอ้ค่ะดีค่ะเคลื่อนไหวได้
บนบ้านอยู่บนบ้านก็เป็นกระจับมันอยู่เดินไปเยอะ
อืม
แล้วลุกจากปุ้นมานี่เดินมาเองเนาะ
เดินจะ
โอ้เก่งจังเลยเนาะ
เดินเขากระจับข้างนี่ประคองบ่ล่ม
เรามีคนประคองเลย
แล้วก็เข้าห้องน้ำห้องตานี่เข้าเองได้ก่อนนี่
ต้องไปด้วยสองคนนะ
สองคนแต่เข้าเข้าในถ่ายห้องน้ำได้แล้วเนาะ
ได้จ้ะ
เอาไปได้ถ่ายในถังกับตะก่อนแล้วเนาะอ๋อ
จ้ะ บ่
เจอเหลือตัวเองได้ตักข้าวใส่ปากเองได้กินได้
ได้ได้ครับได้
เข้าห้องน้ำ
มองน้ำตรงมีสองคน
จะคอยพยุง
ห้องน้ำผมก็จับอันนี้นี่เขาก็พยุงทั้งที่
ประคองคน
อืม
ต้องศูนย์กับ
เพราะห้องน้ำมันบ่ได้เรียบไงห้องน้ำมันมีตะขับ
ศูนย์สามขาใช่เนาะ
เอาลองเดินสัก
อ่าลองเดิน อืม
ต้องประคอง
ได้
โอ
ไหล
โอ้เก่งเก่
ได้ได้ได้
้ประคอง
งเก่ง โอเค
บ่อยจะล่มไง
อืม ค่ะ
ๆอืม
อืม
เอาวนมาตั้งนี้ดูได้ก่อนเลี้ยวมา
วน
วนวน
ตั้งนี้ได้ก่อน
วนทางนี้พ่อ
อาการดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ
อ่าดีขึ้นเยอะ
เบาๆ
เป็นไปไป
เลยค่ะ
จ้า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 
เลยเนาะ
จ้าจ้า
จ้า ไปไปไปนั่ง เก่งมากมาก
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยลุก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  บ้าเขาต้องเขาต้องนั่งฝั่ง
ต้องหยุด อืม
ครับ
เข้าไปนั่งฝั่งตีแข็งแรงเนาะเอาข้างนี่บ่ต้องเอาเข้านะเวลานั่งเขาต้องข้างที่เขา
อืมเอาข้างนี้ฝั่งกล่องนี่เอาข้างซ้ายลง จ้า
บางทีก็
ยืนได้
จะไปปัดจุดกันไว้
อย่าง
อ๋อ
อ๋ออ๋อเขาต้องจ้าจ้าก็
มันอ่อนเนาะ
อ่า
ก่อยเนาะ
สะดุด
อ่า
กำแพงนี่มันจะโล่งโอ้
จ้าจ้า
ถ้าล่มไปแหมนี่มันจะนัก
มีหมอ
หัวเข่าทะเลอะหลายทีแล้วนั้นมัน
หลอกไปหลายครั้งเลย
แจ้ระวัง
หัวเข่าแล้ว
อ่า
ล่มนะระวังที่สุดเลยล่ม
เนี่ยมานี่อีลมน่ะ
นะ
เออมาโลกมา
อ๋อขอให้ข้างแต่ฉีดยานี่ไม่ได้ฉีดแล้วก็คือ
จับ จะได้ฉีดแล้ว
บ่ได้ฉีดแล้วฉีดแค่หกเข็ม
อ๋อฉีดทั้งหมด หกเข็ม
โอเค
อืม
เข็มแล้วเข็มแล้วหกพันหกเข็ม
จ้ะ
แล้วก็
แต่ก็ยังไปหมอก็ยังนัดอยู่
ไป
นัดอยู่
สองอาทิตย์ครั้งก็
เอารับความดันยายก่อนนะคะ
ทีละสามพันเนาะ
อืม
โรงพยาบาลกับผมให้ยาเบาหวาน
อ๋อ
ยาขยายละเอียด
จ้ะ หมอนัดไปเองหรือยานี่เขาไปเอามา
หมอนัด
อืม
นัดสองหมอคลินิกนัดสองอาทิตย์ครั้ง
เออ
แต่หมอโรงพยาบาลสามเดือนครั้ง
อืมอืมอืม
ออกซิเจนดีมากนะคะ ร้อยหนึ่งเด้อออกซิเจน
หนึ่งร้อย
ออกซิเจนหนึ่งร้อย
ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
ออกซิเจนในตัวดี
อนุญาตนะคะวัดไข้หนึ่ง
เอาเลยค่ะ
อุ้ย สามสิบหกจุดเก้าค่ะ
อืม จานเดียว
ความดันก็ไปคลินิกเขาก็วัดอยู่
ตอนนี้น้ำหนักตัวใดก็
ยัง บ่ได้สั่ง
บ่ได้วัดบ่ได้จ้าง
อืมเพราะว่ายืนบ่ได้สั่งเนาะ
ตอนท่านหกสิบปลายกันนั่นนี่จะได้
ตอนนั้น
หกสิบไป
หกสิบกว่านี่ไข่ตะเตาะมาอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋ออ้วนกว่าเก่า
อืม กินข้าวลำ
จ้ะ สบายใจ
อืม บ่ก็หิวบ่ก็หิว
พุงหายไปเด็ดแล้วเนาะ
ครับ
พุงลดไปเด็ดนี่
โอ้
ตัวเราบรถเราตัวบ่ค่อยไหวเหมือนกันเนาะ
จ้า
มัน
อ้วนมันก็ลำบากแล้วเนาะ
มันหนักเยอะมันก็เดินบ่ไหว
แต่ก่อนลูกตั้งสามคนพุ่นน่ะช่วยกันนะอันนี้เขาคนเดียว
เอ็น อีน้องท่านยังอยู่เติมนี่เนาะลูกสาวนะ
อยู่ในโลก
นี่แหละ
อ๋อ
ก็อย่าไปขายของก็ไปบ่ได้ในลูกก็
ความดันร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อีกก็เอออีก
แปดเก้า
แปดเก้า
โอ้
ดันสูงน้อยหนึ่งเนาะ
อ่า สูงน้อยหนึ่ง
เพิ่นกำลังเดินลงมาเนาะเดิน เดินแถว
ยายาความดันกินตลอดเนาะ
ยาความดันเขาบ่ฮื้อ
บ่ขึ้นเลยเหรอ
โรงพยาบาลก็บ่ฮื้อ
แต่มันเหลือยาอย่างเนาะ
แต่ความดันมันไปวัดมาได้มันก็ดีดีดีเอ็มบอกเขาก็เลยบ่
มี แขนนี่เรายังยังมีหลอกทำหลอกก็
อืม
อ๋อนี่นี่นี่
อืม
เออ ทำอยู่เลยอะนะ
อืม
ครับ
อืมอืม
มันนี่ก็ขี่จักรยานท่านเขามาตั้งนี่
อืม อืม
ตั้งนี่เพิ่นก็ขี่หมุน
อ่าค่ะ
อาจารย์ลองทำให้ดูเดี๋ยวดู
วันละกี่ครั้งเนาะ
อาจารย์ลองทำให้ดูเดี๋ยวดูลองทำให้ดีเดี๋ยวดูเอา
มือข้างนี้มันจับบ่ได้ไง
อ๋อ
โอ้ข้างนั้นมัด
อืม ข้างนั้น
ต้องเอา
เขาต้องเอาผ้าขาวม้ามัดไว้
มัดอ๋อมือข้างนี้จับก็ได้ พม่ามัดก็จับข้างนี้โศกเอา
เพราะเพิ่นยังจับอีบ่ได้
มาขยับมาขยับมา นี่จะเกาะนี่ก่อนมือก่อนปักก่อน จับไว้จับไว้นะ ดูก่อน ดูก่อน อยู่แล้วนะ บ่รุดนะ ดูใครบ่แน่น มัดจี้นั่นนะทุกข้างไหม
อืม
อ่ะอ่าลักษณะแบบนี้แหละเอาหนึ่งสอง
ธรรมดาเพิ่นยังนั่งบนพุ่นเนาะ
เออ อ่า อืม คอจะได้ไม่ติด โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
นี่ก็เดินเท้าก็
แปดเกาสิบเหนื่อยแล้วก็หยุดก่อนนะคะค่ะ
เพิ่น้ เอาใส่เอาแขนใส่ยาเพิ่นก็เกาะเท้าเดิน
เย็ดก่อน
ทำ
เขาก็เดินไปพุ่น
เย็ดก่อน
หิวก็หยุดก่อน
ทำสปะหนู
เออเออหิว
หนึ่ง
ตาตา ออกกำลัง เพื่อบ่อยๆนะคะพยายามทำนะจะได้ดูอันนี้ไข่มันจะได้มีกำลังเนาะ
เดินเลาะเรา
จ้าเดินแล้วก็ให้ระวังอย่าล้มนะจ้าเป็นห่วงนะ เออจะได้ไป หากันปุ้นเดเนาะ จ้ะ ตาวันนี้น้องก็ได้สมควรแก่เวลาละขออนุญาตก่อนนะคะมาเยี่ยมตา
ครับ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 
จ้า
เนาะวันหน้าวันตาจะมาใหม่เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สู้สู้แข็งแรงแข็งแรง
จ้ะ สู้ๆนะจะได้เลี้ยงหลานด้วยกันเนาะจ้า
สู้สู้
ป้าพักกันนะคะ
ขอบคุณนะคะป้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ